ครับผมสวัสดีครับผม ช่วงนี้ที่ร้าน จะมารีวิวอุปกรณ์ทำคลื่นกันนะครับ ทำบ่วงนะครับเรียกง่ายๆทำบ่วงดักนกดักไก่ อุปกรณ์ที่ร้านก็มีเยอะนะครับไม่ต้องสั่งทำนะครับ ก็ของผมสั่งเยอะๆเลยเรามาดูตัวแรกกันนะครับ สายเอ็นครับผม ขายเป็นถุงนะครับถุงแบบนี้เลย ในถุงนี้มันจะมี10ม้วนเล็กนะครับ10ม้วนเล็กแล้วก็10ม้วนเล็กราคาอยู่ที่350นะครับ แล้วก็อันนี้เบอร์70นะครับใช้ทำคลื่นนีลุ่มกับ คลื่นนกกวักก็ได้ไก่ก็ได้นะครับได้หมดครับ ถ้าเป็นคลื่นแขวนคือต้องใช้เบอร์ใหญ่กว่านะครับ อันนี้เบอร์70นะครับผม ในถุงนี้ทำได้ประมาณ300บ่วงขึ้นนะครับ300บ่วงก็ได้ประมาณหลายชุดนะครับ300บ่วงก็ ถ้าทำ25หลักก็ประมาณ 4-5 ชุดนะครับ6ชุด7ชุดนะ300บ่วงครับถุงนี้ทำได้300บ่วง ใครที่ซื้อไปก็คุ้มนะครับ ทำได้ทั้งปีครับผมเยอะนะ300บ่วงถุงละ350นะครับ แล้วก็ มี3สีให้เลือกนะครับ3สีให้เลือก มี น้ำตาลนะครับสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียว ใครที่จะเลือกสีก็ได้นะครับผมแล้วก็สีดำนะครับผม สีดำก็มี นั่นน้ำตาลดำเขียวนะครับ3สีนะ แล้วก็ ต่อไปครับผมเชือกครับผม ม้วนหนึ่ง50 บาทนะครับ เชือกต่อเอ็นนะครับผมคือของผมนี่เป็นเชือกนุ่มนะครับเชือกนุ่ม คือถ้ารูดขามันจะรูดง่ายก็คือมันไม่ใช่ ของสีดำคืออันนี้เป็นของสีน้ำตาลนะครับสีเขียวก็มีครับผม มันจะรูดง่าย พอติดขานกก็รูดมันไม่อ้าออกนะครับ คือ ถ้ามันแข็งมันไม่รูดไม่สุดนะครับผมนกมันโอกาสหลุด มันเยอะอันนี้ผมแนะนำ เชือกนุ่มนะครับเชือกอ่อนนะครับ ม้วนละ50 บาทก็ทำได้ประมาณ50ตานะครับต่อเอ็นอย่างเดียวนะคะ ถ้าจะพันหลักก็ได้ครับผมอันนี้เป็นสีใบไม้แห้งนะครับ น้ำตาล จะพันหลักสีใบไม้แห้งก็ได้ จะต่อเอ็นก็ได้ครับใช้ได้สอง แบบเลย แล้วก็ห่วงทองเหลืองนะครับ ห่วงทองเหลืองนะครับ ผมจะแบ่งไว้แล้วนะครับ100ตัวครับถุงนี้100ตัว100ตัว มีห่วงมีเอ็น เชือกแล้วก็ห่วง ที่ใครที่สนใจก็อยากลองไปทำก็ได้ครับผม เอ็นก็ขายเป็นถุงเชือกก็ขายเป็นม้วนนะครับ แล้วก็ห่วงนี้เอาไม่ถึง100ตัวก็ได้ครับผมนี่เป็น100ตัวนะครับเอา50ตัวก็ได้ แล้วก็ ของที่จะส่งวันนี้ครับผม เตรียมของไว้ก็ ประมาณ เยอะนะครับวันนี้ก็ ประมาณ22เจ้านะครับ อันนี้นิดนึง ส่งทั่วไทยครับผม ไม่ว่าจะลำปางเชียงใหม่เหนือใต้แต่เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างมาดูสัก 2-3 ตัวอย่างนะครับ จตุรัสคีรี101นะครับอันนี้ เอาของใหม่นะครับแป๊บนึง สองตัวอย่างพอนะครับ อันนี้ผมเชือกผูกเชือกไว้แล้วนะครับ อำเภอบรรพตพิสัยนครสวรรค์นะครับ คุณปัญญา แล้วก็ บุญส่งนะครับบุญส่ง อำเภอลับแล อุตรดิตถ์นะครับ โอเค แล้วก็ของก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมมีเยอะนะครับ อันนี้ก็สายเอ็นนะครับผม สายเอ็นก็มีเป็นลังๆนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าของไม่พอนะครับ อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลเขียว เยอะนะครับโอเค ใครสนใจก็สอบถามได้ครับผมที่ร้านขายครืนดักไก่ดักนกนะครับID Line ก็เบอร์โทรผมเลยครับ ครับผมครับผม